มาแต่งกิ่งมัน กิ่งมันแตกคะแนนเขาก็แต่งไปพี่น้อง ปั๊บตัด นะ ไปสวยงามแล้วบ่ อ่าแต่งงามพี่น้อง ซุ่มแดงหก หกหก อันนี้เอาไว้ก่อนต้นน้อยอยู่ <coughs> เนี่ยเป็นต้นตะเคียนพี่น้องเนี่ย แต่งให้มันเป็นทรงตรงทรงพุ่มนั่นนะ อ่า แม่ยุ่งเลยครับ แม่ยุ่งกับแตงอย่างหน้าเขากับแตงสิครับเนี่ยอ่าแตง บ่มีเห็ดพี่น้อง เพิ่นฉีดยา ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเชื้อตายเบิด ตัดแต่งข้างล่างให้มันโล่ง หกหกจังหน่อย ไม้ยุง